สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากันต่อนะครับผมกับเกม Stardew Valley นะฮะ ในเมื่อคืนนี้นะฮะหลังจากที่เรา ได้นอนแล้วเนี่ยเกิด level up ขึ้นนะครับผมก็เลยต้องเข้ามาหน้านี้ก่อน Level up Fork นะครับผม Forest ขวานบวก1 Proficiency นะครับผมแล้วก็ Tree ต้นไม้จะ drop เมล็ดแล้วด้วยสามารถ craft Wild Seed ได้ field snack ด้วยนะฮะโอเคสูตร craft ใหม่เพิ่ม ได้เงินมาอยู่300กว่าๆนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปดักหน้าบ้านอีเลียดก่อน ไปเลยดีกว่า มาถึงหน้าบ้านแล้วตอนนี้ เอาละไม่รู้อะถ้าไม่เจอก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วอ่ะเดี๋ยวขอ ยืนรอยาวๆนะครับผมว่าจะได้เจอกันตอนไหนเนาะ ผมเพิ่งรู้สึกว่า อะไรนะเอเลียดเป็นคนที่ออกมายากมาก หรือว่าเขาอยู่ที่อื่นแป๊บนึงขอดูหน้าตาของเอเลียดหน่อย หน้าตาของเอเลียดก็คือเป็นคนนี้นะคนเนี้ยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำอย่างอื่นก่อนว่ามีอะไรให้ทำบ้าง คือพอมันไม่มี quest ตอนนี้มันรู้สึกเคว้งๆเหมือนกันนะ วันนี้มี quest ให้รับไหมโอ้ยมีด้วยแฮะ quest นะครับผม Help One Local Sunfish นะครับผมกำลังpopulation กำลังจัดอันดับ Certain Other Species ถ้าคุณสามารถจับ3ชิ้นให้ฉันได้ฉันจะมีรางวัลให้คุณ Demetrius ก็คือบ้านด้านบนเนาะจะได้เงิน90แล้วก็จะได้ เก็บปลาไว้ด้วยโอเครับ quest ไปตกปลาเลยครับผม ลงไปด้านล่างซะ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงนี่โอเคออกมาแล้ว โอ้ รอต้องนาน เอ้า farmer ชาวนาคนใหม่นี่ ใช่ไหมเกษตรกรคนใหม่ไว้ครับออบิน นั่นแหละ ฉันชื่ออีเลียดฉันอาศัยอยู่ที่กระท่อมเล็กๆตรงชายหาดเนาะรู้แล้วแหละ รอขนาดนี้โอเค quest clear ไปดูโทษ How to win friend วิธีการเอาชนะใจเพื่อนเหรอ giving gift ให้ของขวัญ โอเค ผมต้องล็อกใครสักคนหนึ่งไว้ก่อนว่ะ เรื่องนะแต่ว่าที่นี่มีการตกปลา sunfish ด้วยเหรอ ตกปลา sunfish 3ตัวโอ้วันนี้ตกปลาเดียวแน่ๆเลยผมว่า ใช่ไหม local sunfish population เดี๋ยวผมขอล็อกก่อนว่าผมจะให้ของใคร คนที่ผมจะให้ได้คือคนที่มีหัวใจ10ดวง10ดวงเหรอ อาจจะต้องมีคำว่าซิงเกิลด้วยมั้ง ไม่ใช่ซิงเกิลคือฝ่ายผู้ชายนี่หว่า ผมจีบใครดีวะ ไอ้ด้านล่างนี้มันไม่ขึ้นชื่ออ่ะ ไม่รู้ใคร หรือว่าผมจะจีบดิเมทริอัสดี ผมจีบดิอันนี้ละกันดิเมทริอัส ล็อกเอาไว้ นะครับ เฮ้ยไม่คุณหมอก็น่าคุณหมอก็หล่อดีนะนี่คุณหมอ เกิดต้องดูอ้าวจีบไม่ได้ โถเอ้ยคุณหมอจีบไม่ได้ จีบไอเด็กน้อยดีไหมวินเซนต์ พี่แอร์คนขายกระเป๋า อาบิเกลได้หัวใจไปแล้วเดี๋ยวผมให้พี่แอร์ก็ได้วะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวตกปลาก่อน ต้องปลา อะไรนะ sunfish เหรอ อ่ะลองไปตกดู อ่ะเดี๋ยวไปนะจับตัวแรกแล้วผมไม่ได้แล้วจับยากมากเลยปลาตัวนี้ ปลามันดิ้นอะ sunfish อันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่ามันจะไปจับตรงไหนได้บ้างอะเพราะว่าปลาโดยส่วนใหญ่ปลาแต่ละที่มันจะตกได้ไม่เหมือนกันอยู่แล้วไงอ่ะเดี๋ยวผมลองตกข้างๆแม่น้ำดิ ถ้าไม่ได้อีกผมจะข้ามอ้าว side quest นี้แล้วนะอ้าวโถ่เอ้ยเก็บไม่ทัน ตกง่ายแต่ตกไม่ได้อะดิ เอากดเมาส์ไม่ติดอีก ให้ตาย โอ้โห ได้หนังสือพิมพ์เปียกอ่ะ มันจะตกยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค sunfish โอ้เนี่ยมันเป็นประเภทมันเป็นชื่อปลาเลยอะ เราต้องทิ้งบางอย่างไว้ก่อนฮะทิ้งหนังสือออก แต่ผมได้ยินเสียงนะ เมื่อกี้เหมือน ทิ้งขยะลงไปละในน้ำเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอตกปลาเพิ่มให้ได้3ตัวก่อนนะครับผม เดี๋ยวเร่งความเร็วแล้วกัน โอ้ย โอเค เดี๋ยวไว้ก่อน ตอนนี้ตกปลาไป <laughs> จะเที่ยงคืนแล้วนะฮะ ได้2ตัว ตกยากมาก แล้วก็ได้ปลาเนี่ยเยอะมาก แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้ก็คือ ผมไม่ควรเอาไอ้พวกอุปกรณ์ที่ไม่เกี่ยวข้องมาเว้ย ดังนั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาของฝากแล้วก็เดี๋ยวขายของก่อน โอ้แต่ว่าเนี่ยได้ปลาติดดาวทองด้วยนะ เดี๋ยวผมขายทั้งหมดเลยยกเว้นไอ้ปลาที่ต้องส่งของอะ sunfish เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวของที่เราจะเก็บเอาไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อได้อีกคืนนึงมั้ง ใส่เข้าไปให้หมด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ ตอนนี้ตี 1แล้ว เดี๋ยวผมเก็บของให้หมดเลยที่ตกปลาเดี๋ยวเอาออกก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องรดน้ำก่อนนิดนึง โอเค เดี๋ยวนอนก่อน เดี๋ยว เพราะว่าเราเล่นคลิปวันนี้น่าจะ ไวมาก เลเวล1 fishing ครับผมตกปลาได้ระดับหนึ่ง ได้แค่นั้นเหรอ โห ได้เงินจากการตกปลาล้วนๆเลยนะเนี่ย ดูดิ smallmouth 600 ได้ขั้นทองเป็น 75 เหรียญ โอเค โจจาโคล่า 25 ใครเขาทิ้งกระป๋องโจจาโคล่าลงในน้ำก็ไม่รู้เนาะ น่าเกลียดน่าเกลียด เอาละโอ้โห เช้าวันที่6วันที่6วันที่5แดดแสงจ้าออกทางหน้าต่างเลย <laughs> ว่าแต่ทีวีนี่มัน อ๋อ เดี๋ยวนะ มันเป็น Fortune Teller Weather Report ด้วยเหรอ อันนี้ไม่เคยเห็นแฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคชูโคซู5 your number one source for off อันดับหนึ่งของช่องพยากรณ์อากาศข่าวแล้วก็entertainment นะครับผม และในตอนนี้พยากรณ์อากาศบอกว่าวันพรุ่งนี้ จะมีเมฆนะฮะ แล้วก็จะมีแสง แบบมีแดดมีเมฆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมีแค่นี้เหรอ แล้ว Fortune Teller นี่คือ เป็นพวกทำนายอนาคตเหรอ Young Lady Form Spirit Berry โอเค คงเป็นเป็น อ้าว หวัดดี หวัดดีมารีน ฮัลโหลอาซารุ คุณเห็นเจ้าหมานี่หรือเปล่า อ๋อไม่เห็นไม่เห็น <laughs> ไม่เห็นเลย โอ้โห แหม ยิ้มให้ด้วยแล้วลิ้นแหกๆ ฉันเจอมันนั่งอยู่หน้าฟาร์มของคุณอ่ะ ฉันคิดว่ามันคงจะเป็นหมาจรจัดนะ จะให้เราเอามาเลี้ยงเหรอ มันเหมือนว่ามันชอบที่นี่นะ ทำไมคุณไม่ เรา you think this farm ไม่คิดว่าฟาร์มนี้จะเหมาะกับเจ้าหมาตัวนี้หน่อยเหรอ ต้องการเลี้ยงไหม เนี่ยก็เลี้ยงมาแล้ว ชุดสเนมตั้งชื่อให้มัน กุปปี้ ชื่อภาษา ชื่อแรกสุดที่โผล่เข้ามาในหัวเอาชื่อนั้นเลย กุปปี้ เยี่ยมมาก กุปปี้ เป็นเด็กดีนะ โอเค เห่าดังห้องห้อง มีจดหมายหนึ่งหนึ่งสองเอ๊ะเดี๋ยวนะ มีจดหมาย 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 เอ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ จะกดอ่านจดหมายนี่ E ไม่ใช่ อ๋อ คิดว่า โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> โอ้ไม่นะ เขาบอกว่าถึงลูกค้าโจโจมาคนสำคัญของเรา ตอนนี้ทีม สมาชิกทีมเนี่ยกำลัง เคลียร์แลนสไลด์ เคลียร์ดินถล่มที่เกิดจากการขุดเจาะ ที่อยู่ใกล้ทะเลสาบ โอ้โห แล้วแต่ว่า เขาเรียกว่าไงอะ ไอการขุด ในการขุดเจาะครั้งเนี้ยมันถูกกฎหมายของเรา แต่ว่าเราก็ต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะ สิ่งแวดล้อม ก็เป็นสิ่งสำคัญที่สุดด้วย แต่คือเขามาขุดเจาะอย่างเงี้ยเหรอ เราขออภัยในความไม่สะดวกจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ที่ได้ ที่มันเกิดขึ้นนะครับผม โอ้โห แย่ละ เหมือนจะมีการจะเข้ามาขุดเจาะนะฮะ แล้วก็ โอเค เหมือนจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ เหมือนจะมีการเข้ามาขุดเจาะหมู่บ้าน โอเค รู้เรื่องโจจา โจจามาทำอะไรที่นี่ โอ้ยพืชผลเราโตแล้ว เก็บได้ใช่ไหม เก็บ เย่ quest เด้งเลย โอ้โห เพียบ กริ้ง100 บาท ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ ยังไงผมก็ว่าพรุ่งนี้เราน่าจะได้ซื้อกระเป๋าละ ตังเราพอแน่นอน จึ๊บ โอ้ มีติดดาวเงินด้วย คุณมีความคิดบางอย่างแต่ต้องนอนก่อนเดี๋ยวก่อน เรามีเม็ดเราไม่มีเม็ดอะไรเลยนะมี mix seed 2อัน เอา mix seed มาก่อน ป๊อกป๊อก โอเค ก็เดี๋ยวเอาแค่2อันไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปซื้อเม็ดเพิ่ม ไปเดี๋ยวไปตกปลาอันนี้กันต่อ sunfish โอเค มาถึงแล้วนะครับผมตอนนี้ในตัวเราของที่วางเพียบเลยเผื่อตกได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียดาย อ้าว อย่างเร็วครับผมครบ3ตัวแล้วเรียบร้อยต่อไปเราต้องไป หาดิมิทรีอัส ว่าแต่อยู่ปะ นี่คุณหมอ ขอบคุณอาเซรุ sunfish จำนวนเหล่าประชากรของ sunfish ก็ใกล้จะหมดลงนะครับผมเราก็เลยต้องพยายามแบบดูแลให้มันกลับมาปกติ เหมือนกับว่าทำให้สภาพแวดล้อมมันพร้อมอ่ะโอ้ยเดี๋ยวนึงตัง 2,000 ตัง 2,000 ตัง 2,000 แบบนี้จะมีอะไรดีไปกว่าการไปซื้อกระเป๋าที่บ้านของพี่ยองซองแอร์ ปีแอร์ ขอซื้อปลาเก๋าหน่อย กริ้งโอ้โหตัง เหลือ41 บาท โอเค ตอนนี้ช่องเก็บของของเรา นี่เปิดแล้วนี่ไงโอเคอะไรไม่เอาก็เก็บไว้ได้ แล้วเราได้ปลามาด้วย3ตัวเมื่อสักครู่นี้ โอเคตอนนี้อบิเกลหัวใจหนึ่งดวง แล้วก็ดูคนอื่นได้ ปีแอร์ยังไม่ขึ้นเมื่อกี้เรา ช่วย ดิมิทรีอัสยังไม่ขึ้นนะโอเค อ่ะเดี๋ยวดู quest ต่อเลย How to win friend อ๋อเออว่ายังไม่ได้ทำอันนี้ให้ของขวัญใครบางคน ผมเอา <laughs> อันนี้ให้ปีแอร์ได้ไหม โอเค นี่ไม่ใช่ของที่ฉันชอบเท่าไหร่นะโอเค ก็รู้เรื่องนะฮะ ได้เงินมา100ฉันก็ไม่ได้กะจะซื้อ เอาให้เธอชอบหรอกแต่ เราจะซื้อของอ่ะ โอ้โหแต่ว่าตังเรามีอยู่แค่นี้เดียวโอ้โหเดี๋ยวนะ490ไปเหรอ14ต้นต้นละ35ไอ้ต้นละ43อันนี้ขายไม่ออก อันนี้คือขายได้เหรอ โอ้ยขายได้ด้วยโอเคขายเลย มันมีต้นอะไรบ้างตอนนี้เวลาเดินอยู่ป้าถามก่อน เวลาเหมือนจะหยุดอยู่นะครับผมขออนุญาตอ่านแป๊บนึงอันแรกบอกว่า parsnip ใช้เวลา4วันในการโต Bean Starter ใช้10วันในการโตแต่ว่า Keep Product after that grow on the terrace ยังโตต่อได้เหรอ Product อาราส cauliflower อันนี้ใช้เวลาโต 12 วันเลยเนี่ย ต้นใหญ่มาก Plant 6 วัน has a chance of yield multiple potato at ตอนเก็บเกี่ยวมีโอกาสได้หลายต้นนะฮะ อันนี้ปลูกในสปริงเหมือนกันหมดเลย โอเค อันนี้ 6 วัน Kale อันนี้ก็ 6 วันแจ๊ส อันนี้ 7 วัน ต้นหญ้า น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก โห apple sapling 28 วันเลยนะ ไอเอาของคืนได้นะ ไม่ดิ ไม่ เออ ไม่คืน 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 อันนี้ bean starter เหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่าเราปักเป็นต้นถั่วเอาไว้เนาะ แต่ว่ามันโตแค่ในสปริงไง เอ้ย แต่ว่ามันให้ผลผลิตได้อยู่นะ เราซื้อได้กี่ต้นเนี่ย 10อ่ะผมซื้อมา 10เผื่อจะได้แบบ เอามาปลูกได้ ไปเดี๋ยว อ่านเป็นนะ อ่าน quest ต่อไปหน่อยดีกว่า Rising Animal ขี่สัตว์ บิวาคุ อาโรบินนะครับผม carpenter ที่อาศัยอยู่ทางเหนือของเมืองนะครับผม ในตอนนี้เหมือนจะแลกเปลี่ยนวัตถุดิบกับเงินเพื่อสร้าง บ้านหลังใหม่ในฟาร์มของคุณ คุณจะต้อง สร้าง coop หรือ barn เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงสัตว์ได้ โอเค รับเรื่องอุ้ย กว่าจะได้เสร็จ Advancement นะครับผม Rich Farm Level 1 แล้วก็ Craft Scarecrow ทำหุ่นไล่กา โอเค อ่านเช่นก็รู้เรื่องแล้วล่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คหน่อยดีว่าเราต้องใช้อะไรเท่า มี quest แปะ ใช่ไหม มันเหมือนมันมี quest แปะอันนี้ไงโอเค looking หา leek อยู่เหรอ leek คือ leek นี่มัน แป๊บนึง ขออนุญาตเช็ค โอเค leek ก็คือเป็นไอ้ต้นหัวหอมที่มันจะโตอยู่ตรงพื้น โอ้ มีรางวัลเป็นตั๋วด้วย เออ เอาเลย เอาเลย มันจะต้องเดินหาบริเวณพื้นนี่แหละ เดี๋ยวระหว่างทางผมเดินขึ้นไปไอ้นี้ด้วย นะฮะ ขึ้นไป บ้านของมิเทเรียสไปหาโรบิน โรบิน ไอ บ้านที่เธอบอกอะราคาเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ ปึ๊บ Construct Building อ่ะนี่ต้อง เราต้องสร้างตัว coop ใช่ไหม ไม้300หิน100เงิน4,000โอ้โห ของเยอะจัดเงินเยอะด้วย แล้วหิน โอ้โห เดี๋ยวบ้านเราเพียบ โอเค เดี๋ยวผมกลับบ้านไปทุบไม้ทุบหินก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ตัวต้น bean starter นี้ด้วย แต่ว่าไปไอ้ตรงเนี้ย มันคืออะไรวะ ผมเห็นแวบๆมาแล้ว มันคือถ้ำเหรอ มันคือถ้ำเฉยๆอะ โอเค ไปเดี๋ยวผม ปลูกต้นไม้แล้วก็เดี๋ยวทุบไม้ทุบอะไรต่างๆให้ครบแล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะได้พอกันประมาณนี้กันก่อนนะฮะ ตอนนี้คุณเริ่มเหนื่อยแล้วโอ้โหแถบบาร์ด้านซ้ายเอ้ยด้านซ้ายด้านขวา ครั้งที่ทุบเหงื่อก็ซึบหมดเลยถ้าทำจนหมดนี่จะโดนอะไรหรือเปล่าอ่ะ ลองดูแล้วกันอ่ะ โอ้โห คุณเหนื่อยแล้วคุณเดินช้าด้วยเหรอ ทุกอย่างที่ทำมันช้าหมดเลย โอ้โห แต่ว่าของที่เราได้มาก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ แต่ตอนเนี้ยโอ้โหอืดมากเลย ได้ไม้มา114แต่ว่าหินอะมันไม่ค่อยมี หินไม่ค่อยมี เราได้อะไรมาบ้างขอเช็คหน่อยดิไฟเบอร์ อ๋อมันเป็นสูตร craft ด้วยเหรอวัตถุดิบในการ craft ของปานนี้เนี่ยโหนี่ไง มีป้ายมีพื้นทางเดิน มีหลุมด้วยนะฮะ ประตู แล้วก็ chest เอา chest หน่อยละกัน craft กล่องมาเพิ่ม โอเค เจ้าไปเราสามารถเลือกสีได้ด้วยเนี่ย นี่โอ้โห เอาเป็น base ไปก่อนละกัน เอคอนสามารถวางบนพื้นเพื่อปลูกเป็นต้นโอ๊กได้ อันนี้เป็นเชื้อเพลิง อันนี้เป็นเม็ด seed นี่ เราสามารถปลูกได้ใช่ไหมโอ้โห โอเค เดี๋ยว ลองปลูกไว้ เผื่อจะ ได้อึบ1 2 3 4โอเค แล้วก็เดี๋ยวรดน้ำนิดนึง จากสภาพคือคงไปไหนต่อไม่ได้แล้วล่ะตอนเนี้ย เหนื่อยสุดๆ โอเค แต่เราต้องหาไอ้ต้นลีกด้วยใช่ไหมต้นลีกนี่โอ้โหแต่ว่าถ้าไม่กินอ่ะ มันก็ไม่ไหวแล้วล่ะตอนนี้ ของกิน คงต้องหาอะไรมากินเพื่อให้มันได้แต้มก่อนอย่างซันฟิชเนี่ย1อัน เอาแค่อันเดียวได้ไหม กดตรงไหนเอาอันเดียวได้บ้างวะ โอเคคลิกขวา กิน แงบ โอเควิ่งได้แล้ว เดี๋ยวลองวิ่งไปหาต้นลิชสักนิดนึง ว่าจะมีหรือเปล่าแถวๆนี้ ตอนแรกผมก็กะจะวิ่งนะทำไมมันทุบทีเดียวแล้ว energy หมดเลยวะ โอ้ยผมว่าวันนี้ไม่ไหววะ เดี๋ยวไว้ ครั้งหน้าก็ได้มั้งโอ้แล้วก็ด้านล่างนี้หินเพียบเลยนี่หว่า โอ้ได้จีโอดด้วย ยิ่งทุบยิ่งช้า เอ้ย เดี๋ยว หลับเลยเหรอ เดี๋ยว แล้วผมไม่ <laughs> โอ้หลับเลยโอเค ได้ scarecrow เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าพรุ่งนี้ จะเป็นอย่างไรแต่ว่า ของวันพรุ่งนี้ก็คือเราต้องเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเลยเนาะดังนั้น นี่ก็คือทั้งหมดของเกมโอ้ เราไม่ได้ขายของไง โอเคเดี๋ยวผมอยู่แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Stardew Valley กันใน part นี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นเกมนี้ไปหาซื้อและ โหลดมาเล่นเองนะครับผมเพราะว่าเกมนี้ไม่มีลิงก์ฟรีแจกนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับที่ชอบในคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการติดตามแล้วก็เป็นการให้กำลังใจ channel จิตใจที่ร้อนรนและไม่มอดลง Ichiki Aseru Rebirth ในการทำคลิปและเล่นเกมถัดๆไปกันด้วยนะครับผม สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเรามาทำ quest ต่างๆแล้วก็เดินเรื่องราวกันต่อแล้วก็เดี๋ยวลองทำฟาร์มเพิ่มนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสัปดาห์หน้าเจอกันบ๊ายบาย